ขยะนั้นคือสิ่งที่เราต้องทิ้งในทุกๆวันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าขยะไม่ถูกทิ้งในทุกๆวัน ขยะนั้นก็จะหมักหมมในบ้านเรา ฉะนั้นที่พูดถึงเรื่องขยะนี่นะครับ ก็เปรียบเหมือนใจของเรา ใจของเราก็อาศัยตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นสิ่งสัมผัสหรือว่ากระทบภาพในแต่ละวัน มันก็จะรับสิ่งต่างๆเข้ามา ก็จะเกิดเป็นขยะในใจ ทีนี้เมื่อเกิดเป็นขยะในใจหมักหมมหมักดองเรื่อยๆนะ แล้วเมื่อหมักหมมแล้วก็หมักดองเรื่อยๆในใจก็จะทำให้ส่วนของร่างกายก็ดี ส่วนของจิตใจก็ดีแบกรับ ที่อาการทั้งร่างกายโน่นนี่นั่นบ้าง เดี๋ยวก็แข้งขาหัว นั่นแหละ ร่างกายแบกรับในส่วนที่ตาหูจมูกลิ้นกายของเราไปกระทบมานะครับ จึงทำให้กายแบกรับในส่วนหนึ่ง ทีนี้ถ้ากายไม่แบกรับในส่วนหนึ่ง ก็ใจแบกรับ อ่า ค่ำมาก็หงุดหงิดรำคาญ หงุดหงิดหงุนหวยรำคาญเกิดขึ้น หรือว่าโกรธเกรี้ยวกราดอยู่เป็นประจำ นั่นผลมาจากขยะที่มันดองอยู่ในใจ ทีนี้การที่เราจะทิ้งขยะในใจได้นะครับ ก็คือการปล่อยวาง การปล่อยวางที่ถูกต้อง เปรียบเสมือนเราเอาอาหารวางบนโต๊ะ หรือว่าจานส้มตำวางบนโต๊ะ แต่เราไม่เข้าไปกิน ไม่ทำให้จานส้มตำหรือจานอาหารนั้นมันหายไป นั่นเรียกว่าวางไว้ สิ่งใดที่ปล่อยวาง สิ่งใดที่วาง สิ่งนั้นจะปรากฏอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง แล้วเมื่อปล่อยวางแล้วจะเห็นปฏิกิริยาของเรา ให้เรามาดูที่ปฏิกิริยาของเรา แล้วทีนี้เมื่อการปล่อยวางมีขึ้น ให้เรามาสังเกตที่ปฏิกิริยาของเราที่มีต่อจานอาหารหรือจานส้มตำนั้นนะนะครับ แล้วปฏิกิริยาของจานส้มตำนั้นก็ไม่ได้หายไป แล้วก็ไม่ได้ตักเข้าปาก ก็ไม่ได้กินเข้าไปนั่นแหละ ไม่ได้กลืนแวบดับหาย ใจก็เช่นเดียวกัน ถ้าวางอะไรออกมาได้ อารมณ์วางมาได้ ให้วางออกมา ขณะที่วาง เราต้องรู้ว่า อ๋อ นี่มันเป็นการวางอารมณ์ทุกข์สุขออกมา เช่นหงุดหงิดเกรี้ยวโกรธเกรี้ยวกราดอะไร วางออกมา สำคัญคือเราพยายามที่จะสำรวมกายวาจาให้ได้ อยู่เรื่อยๆ อยู่เนืองๆ แล้วสิ่งต่างๆจะวางออกมาอิสระ แล้วกายเราก็จะไม่แบกรับภาระมาก และใจเราก็จะไม่แบกรับภาระมากในส่วนของร่างกายและจิตใจ ก็จะเป็นความสมดุล เป็นระบบนิเวศในร่างกายได้ดีขึ้น เมื่อสิ่งต่างๆวางและถูกระลึกมีกรรมฐานคอยสอดส่อง รู้แล้วก็สังเกตที่เรา แต่สิ่งนั้นปล่อย สิ่งที่ปรากฏอยู่ปล่อย นั่นจะเป็นการเคลียร์ขยะในในใจอยู่เรื่อยๆ คือคนเราส่วนมาก ไม่อยากให้ใจมันมีความคิด ไม่อยากให้มีอะไรเกิด นั่นแสดงว่าเป็นเจ้าของขยะเป็นเจ้าของใจก็เลยหาวิธีแต่ข่มแต่ทับมันไว้ก็เหมือนทับขยะ เอาไว้ในบ้านนั่นแหละ สักวันหนึ่งกองใหญ่ขึ้นมันก็เหม็นคุ้งบ้านเน่าไปอย่างนั้นนะใจเราก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการปล่อยวางก็คือวางให้มันถูก วิธี วางไว้บนกรรมฐานแล้วก็ศีลกายวาจา ไม่เข้าไปแทรกแซงใจไม่เข้าไปแทรกแซง กายวาจาไม่ถูกนำไปใช้ไประบายไม่สาดขยะใส่คนอื่นอ่าอันนี้ก็จะเป็นการเคลียร์ขยะวันละนิดวันละหน่อยเคลียร์ขยะเรื่อยๆ นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะครับผมขอทุกท่านจงเจริญในธรรม ประกอบกับอาชีพการงานไปด้วยนะครับผม